ตอนนี้เราก็ย่างขึ้นเนาะป่ามัน เบิ่งเนาะทุกคน ป่ามัน นี่เราก็ได้รถมาแล้วเนาะ ที่เราปะไว้อยู่สวน ตอนนี้เราจะจูงลง ไปสวนของเราเนาะ สภาพรถของเรา ตอนนี้เราก็ได้จูง นี่เนาะทุกคน เราก็ได้มาเอารถที่เหี่ยมห้อยแล้วเนาะ เราก็สิ จูงไป จูงไปสวนเนาะ ว่าสิไปเก็บส้มโอเนาะ อ้อ รถไม่มีเบรกเนาะทุกคน สบายดีเนาะสบายดีทุกคนเนาะ ที่เขามารับชมเนาะ มื้อนี้เราจะ พาทุกคน ไปเลาะสวน มื้อนี้เราจะไปเก็บหมากส้มโอเนาะเราเลยไปเลาะเบิ่งสวนเลย เส้นทางที่เราจะไป คือสวนใกล้ๆห้วยย่อยเนาะ ที่ว่าได้ข้ามห้วยเบื้องพู้นเนาะ นี่เราก็ย่างมาเนาะนี่ ย่างมาคนเดียว มาเอารถจักรปะไว้อยู่สวนเนาะ แล้วมันเบิด เราก็สิย่างไปเอารถเลย แล้วเราก็สิไปเก็บหมากส้มโอเลยเนาะทุกคน เป็นจั่งใดก็ เข้าไปรับชมนำกันเลยเนาะทุกคน ไปเบิ่งว่า อุปสรรคมันสิเป็นจั่งใดเนาะ ว่าเราสิได้หมากส้มโอหรือบ่เนาะทุกคน ตอนนี้เราก็ย่างมาเนาะ ใกล้เติบเนาะประมาณ สองนาที สวนของเราก็ประมาณพุ่นเนาะ ไปกันเลย นี่เนาะหนทางเราจะไป หนทางที่เราจะไปสวนเนาะทุกคน นี่ก็เป็นสวนกาแฟ สวนของเราจะอยู่ลุบนั่นเนาะ แคมป์ห้วยย่อย ตอนนี้เรากำลัง ย่างไปครึ่งทาง แล้วเนาะทุกคน ย่างไปฮอดครึ่งทางแล้วเนาะนี่ ถือว่าไกลเติบเนาะหนทางที่เราจะไป ตอนนี้เราก็ได้ มาสิฮอดใกล้สิฮอดแล้วเนาะ ใกล้สิฮอดรถที่เราจอดไว้ แล้วเราจะรีวิวให้ทุกคนเบิ่งกันเลย นี่ก็เป็นเส้นทางที่เราย่างลงมาฮอดแล้วเนาะ มันจะลงข่อยนิดนึง ทางนี้รถจักรลงได้เนาะย่างก็ได้ นี่ก็ห้อยรถจักรเข้าไปเนาะ เราก็มาฮอดห้วยกุด นี่เนาะห้วยกุดนี่ ตอนนี้เราก็ย่างขึ้นเนาะป่ามัน เบิ่งเนาะทุกคน ป่ามัน นี่เราจะย่างขึ้นเคาะเนาะเบิ่งเนาะ ทางที่เราลงมา ข่อยซำได้เนาะ นี่ก็สิฮอดแล้วเนาะบ่ฮอดจอดรถ แม่นติ นี่เนาะเราจะมาเอารถเนาะ นี่เราก็ได้รถมาแล้วเนาะ ที่เราปะไว้อยู่สวน ตอนนี้เราจะจูงลง ไปสวนของเราเนาะ สภาพรถของเรา ตอนนี้เราก็ได้จูง รถไปเนาะ ถือว่ารถนี้มันตายแล้วเนาะ จูงมาเอา มันไปบ่ได้แล้วเนาะ นี่เนาะทุกคน เราก็ได้มาเอารถที่เหี่ยมห้อยแล้วเนาะ เราก็สิ จูงไป จูงไปสวนเนาะ ว่าสิไปเก็บส้มโอเนาะ อ้อ รถไม่มีเบรกเนาะทุกคน รถผมไม่มีเบรก ผมไม่รู้จะขี่ไปได้ยังไงเนาะ จูงรถเนาะตอนนี้เมื่อยแห้ง รถเบิดน้ำมัน เราจะไปปล่อยลงข่อยเนาะ นี่เราจะปล่อยเอาเนาะ เราต้องมีสมอง ตอนนี้เราก็ขี่รถ จะเดินทางไปต่อ